สวัสดีครับสวัสดีครับ9เอา2019เนี่ยเราต้องตีความใหม่ แต่ว่าเส้นของความว่าตีความใหม่เนี่ยมันคือต้องอยู่ตรงกลางระหว่างสองเผ่าพันธุ์หลักๆนะเราไม่ได้เป็นมนุษย์โลกโดยแท้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมนุษย์ต่างดาวมันไม่ได้รู้จักความรักไม่รู้จักความรู้สึกอะไรพวกนี้อยู่แล้ว แต่ว่าพอดีว่าเขาถูกเลี้ยงดูมาโดยแม่ มันเป็นสิ่งที่สับสนที่เกิดขึ้นในจิตใจของยุวศักดิ์เราต้อง take สิ่งที่เขาพูดมาให้มากที่สุดเขาถามอะไรมาเราก็ตอบ เพราะฉะนั้นสำคัญเลยคือ reaction ของโทนี่และบอสไม่ต้องเค้นแต่เมื่อข้างในมันเยอะมาก มันก็ยังน้ำตาไหลออกมามันก็ยังร้องไห้ออกมาอยู่ดี ถ้าเขาทำมันออกมาได้ดี จะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าทีมก้าวแสดงได้จริงๆ เราก็รู้สึกว่าโทนี่มีความตั้งใจมาก แล้วก็มีแววตาที่พร้อมที่จะทำแคมเปญเป็นซ้อมก่อนนะครับผม
แต่คนนี้เขาหน้าตาดูเป็นเอเลี่ยนนะ ได้อยู่ อันนี้คือคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์
Action
ตอนที่อยู่ในเซตก็ไม่ค่อยตื่นเต้นครับ แต่มีความกดดันนิดนึง
ยุวศักดิ์ลูกมาจากไหนกันนะ
จากที่ที่อยู่ไกลมาก บนนั้น
พอเขาเริ่มเล่นเนี่ยมันดูเหนื่อยๆไปหน่อย เขาติดกับความเป็นหุ่นยนต์ไปหรือเปล่า หรือเขาคิดว่ามนุษย์ต่างดาวต้องเหมือนเป็นหุ่นยนต์
สำหรับจันเนี่ยจันดูแล้วไม่ได้ติดอะไรเลยนะ ซึ่งถ้ามันเป็นกลยุทธ์ของ mentor 9ก็ไม่เสียหายอะไรจริงๆ กรรมการอาจจะชอบแบบนี้ก็ได้
ยุวศักดิ์พูดมากไปหรือเปล่า
จะเป็นมนุษย์มากไปแล้ว ก็ตอนที่แม่กอดแล้วแต่เพื่อนเรียกเรา แล้วเราก็แบบหันมามองหน้าแม่เหมือนเดิม
ยังงงๆเนาะ
ก็ตอนซ้อมเราคิดว่าโทนี่อาจจะรีบไปนิดนึงโทนี่นิดนึงนิดนึงดูตอนหยุดตรงนี้หยุดนานขึ้นกว่านี้หน่อย
พอไปซ้อมพี่ก้าวก็บอกมาครับ เราก็เหมือนรู้มากขึ้นว่าตรงไหนควร take time พูดให้กระชับขึ้น
เราถ่ายจริง take แรกนะครับ Action ก็ take ที่หนึ่งผมว่าก็โอเคนะ จังหวะที่ดีก็จังหวะที่รับความรู้สึกจากแม่ ผมว่าตรงนั้นน่ะรู้สึก คือถ้าทำจุดตรงนี้ได้อะตรงอื่นมันไม่ได้น่าห่วงมากอะไรเงี้ย
ที่นี่โลกมนุษย์เราอยู่ด้วยกันหลายร้อยหลายพันปี มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน
เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่
สำหรับโทนี่นะ ความนิ่งเป็นน้ำของเขาอ่ะ มันทำให้ดูแล้วเราไม่รู้สึกเกร็งอ่ะ
คือมีความรู้สึกว่าไอ้หูแหลมๆเนี่ยเข้ากับเขาเหมือนกันนะ
เรียกแม่อีกคำได้ไหม
เขาต้องมีความสับสน
ใช่
ตอนที่แม่เข้าไปกอดเขาอ่ะเขาต้องสับสน
มันเร็วไปที่จะเข้าใจความรัก มันเร็วไป
อาจจะมีในช่วงจังหวะที่ผมรู้สึกว่ามันรีบไปในตอนที่เขาบอกว่าเรียกแม่อีกสักครั้งเลยมันอาจจะใช้เวลากับน้อยไปนิดนึงถึงตอนที่บอกว่าเรียกแม่ได้ไหมนานกว่านี้ได้เยอะๆเลย
ถ่ายจริง take ที่2 take สุดท้ายของโทนี่ครับ
พอเป็นเทคสุดท้ายนะครับ ผมก็เหมือนเชื่อตัวละครนั้นไปเลยว่าเขาไม่ค่อยรู้สึกอะไร เราก็จะไม่รู้สึกกดดันครับ ถ้าเราเชื่อตัวละครนั้นไป ที่นู่นคุณภาพไม่แน่นอน เกิดได้บ้าง ไม่ได้บ้าง
เป็นสิ่งที่เรารอคอยอะเราอยากเห็นโทนี่แสดงมานานมาก แล้ววันนี้เราได้เห็นแล้ว ก็เลยทำให้เราเชื่อได้ระดับหนึ่งว่าเขาเป็นมนุษย์ต่างดาว
เรียกแม่อีกสักคำได้ไหม
รู้ว่าตัก พูดมากไปหรือเปล่า
ดีขึ้นอ่ะ
เรามองว่าโทนี่ไม่ธรรมดาแน่นอน ถ้าเขาทำต่อไปฝึกฝนต่อไป เขาจะทำมันได้ดีมากขึ้นเรื่อยๆแน่นอน
แต่เหมือน take 2จะดีกว่า take แรกป่ะ
ใช่
ดีกว่าเยอะเลย
ดีกว่าค่ะ
รอดูเลยนะครับ ผมจะเป็นคนแรกที่อายุน้อยที่สุด แล้วได้เดิน Final Walk เป็นประวัติศาสตร์ของ The Face Men ครับ
ขอเสียงปรบมือให้โทนี่อีกครั้งครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้ดูผลงานของตัวเองแล้วพอใจไหมครับ
ก็เมื่อกี้ก็หันหลังดูครับปวดคอ รู้สึกพอใจครับ แล้วก็ที่แรกก็เห็นก็เฮ้ย เราโดนกรรมการติเยอะจังวะ แต่พอเทปสุดท้ายเห็นว่าเขาบอกว่าโอเค เชื่อว่าเราเป็นมนุษย์ต่างดาวก็ มั่นใจขึ้นครับผม
เชื่อว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว เชื่อไหมครับว่าเป็นมนุษย์ต่างดาว
เชื่อครับผม
ตามนั้นครับ
เพราะฉะนั้นนะคะท่านใดที่ต้องการที่จะให้ immunity นะคะ จะต้องมารอลุ้นกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ แต่ว่า immunity นี้สามารถส่ง emoticon หัวเราะมาได้ที่ inbox Facebook Fanpage นะคะ The Face Thailand ได้เลยค่ะ โดย emoticon ของแต่ละผู้เข้าแข่งขันจะต่างกัน เพราะฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าของโทนี่คือจะเป็นรูปหัวเราะ
รูปหัวเราะนะครับ และในทีม 9 นะครับ นอกจากโทนี่แล้วเรายังมีผู้เข้าแข่งขันอีกหนึ่งท่านครับ นั่นก็คือบอสครับ เชิญชมแคมเปญของบอสเลยครับ
เชิญคนต่อไปครับบอสจากทีม 9จับเวลาครับ
คนนี้หล่ออยากได้แต่คนเมื่อกี้นี้ดูเป็นมนุษย์ต่างดาวกว่า
อันนี้ยังซ้อมอยู่นะครับ
บอสเดินเข้ามาในอาการเย็นๆ แต่พอบอสเล่นเท่านั้นเองละตอนซ้อม Oh my god บอสคือคู่แข่งที่น่ากลัวมาก
ลูกมาจากไหนกันแน่
เรามาจากที่ที่ไกลมาก จากคนนั้น
บอสเขาจะมีการดีไซน์เรื่องของการตีความมนุษย์ต่างดาวในแบบของเขาอะไรเงี้ยเหมือนไร้เดียงสาในด้านเชิงการแสดงอารมณ์ มันมีเสน่ห์มาก
เราอยู่ด้วยกันมาหลายร้อยหลายพันปี มีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน
คนนี้เขาฟังนะ ใช่เขาฟังตาเขาฟังเลย
ขอแม่กอดหน่อยได้ไหม
ผมเห็นบอสวันเนี้ย ผมรู้เลยอะว่าอีกสองทีมที่ดูอยู่อะ กลัวแน่นอน มันคือการ set bar ที่แบบ สูงมากพอสมควรนะ
บอสคะ ไปเป็นนักแสดงเถอะค่ะ
ก็ถ้าให้พูดตามตรงก็คือ inner วันนี้แบบมาได้ไวในระดับหนึ่งเนี่ย มาจาก คู่ที่เล่นด้วยเลยครับ
เฮ้ยคนนี้สมาธิดีอ่ะ
เก่งมาก คนนี้เล่นดี
กรรมการปรบมือดีใจสุดพลังจนดิฉันรู้สึกว่า เครียดเลยอ่ะ
เวลาผ่านไปแล้ว 5 นาทีครับ
ถ่ายจริงนะครับผมถ่ายจริงนะครับ
ผม keep character ตัวเองไว้เป็นอารมณ์ประมาณว่า เราไม่ค่อยมีความรู้สึก
บนนั้นคุณภาพไม่แน่นอน เกิดได้บ้าง ไม่ได้บ้าง บรรยากาศที่นี่คล้ายกับบนนั้นมากที่สุด
ช็อตแรกเลยครับที่ผมเริ่มเอาความเป็นมนุษย์ใส่เข้ามาเนี่ย ก็คือ ช็อตที่แม่เดินเข้ามาจับมือครับ
ถ้าเราอยู่ด้วยกันอย่างสันติได้ไหม แม่ขอกอดลูกอีกสักครั้งได้ไหม
สำหรับบอสนี่คือเราดูอ่ะเราก็สัมผัสได้ถึง inner ทางแววตาที่เขาสื่อสารออกมา ซึ่งพอเราเห็นแล้วรู้สึกว่าซีเกมคะ เรามีคู่แข่งที่ร้ายกาจแล้ว
คือไม่ต้องอาศัยรูปให้เชื่อเลยคือเล่นแล้วเชื่อ
ใช่ใช่ใช่เราดูเลยเรายังเชื่อเลยอ่ะ
take ที่2เนี่ยแทบจะบอกว่าแบบอยากเล่นอะไรเล่นเลยอะใน way ที่เขาเล่นตอนเนี้ยมันดีมากที่สุดใน way ของเขาแล้ว
อ่ะนี่ถ่ายจริง take ที่ 2 แล้วนะครับ
ก็ผมไต่ระดับความรู้สึกจากแม่แหละครับ ผมรู้สึกว่าการเล่นเท่า ๆกันน่าจะส่งสารได้ดีที่สุด
แล้วการตายของผู้ใหญ่ฟื้นกับตาขวัญล่ะ
พวกเขารู้มากไป
ชัดเจนมากว่าบอสเป็นนักแสดง และเป็นนักแสดงดราม่าได้เลย ยอมค่ะ เอามงไปเลยค่ะ
เล่นแม่อีกสักครั้งได้ไหม
ไม่คิดว่ามันจะเล่นมุมนี้ได้ คือเขาฉีกตัวเองเหมือนกันนะเขาไปในอีก character หนึ่งซึ่งแบบเราคาดไม่ถึงอะไรเงี้ยเป็นคนที่ทำสิ่งนี้ได้ดีจริงๆ
ก็ตามจริงผมอยู่บนนั้น แต่ผมจะไปเดิน Final Walk
ขอเสียงปรบมือให้บอสอีกครั้งครับ
เอามงไปเลย เล่นดีมาก
ไม่ธรรมดาเลยครับ แฟนคลับมาเหนียวแน่นเลยทีเดียวครับ บอสครับ ครั้งนี้ต้องรับบทเป็นมนุษย์ต่างดาว ซึ่งแน่นอนครับ เป็นอะไรที่ห่างไกลจากตัวเรามาก ยากขนาดไหนครับ
ก็เอาจริง ๆ การทำการแสดงสำหรับผมเนี่ยมันก็ ยากอยู่แล้วครับ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกเลยของผมก็คือเข้ามาในรายการนี้ ก็คือการเล่นเป็นเอเลี่ยนเนี่ย ผมก็แบบ ต้องนึกถึงตัวอะไร ผมก็เลยไปนึกถึงพวกแบบสัตว์เลื้อยคลานอะไรประมาณนี้ครับ
แต่ก็ทำได้ดีนะครับ
ทำได้ดีมาก แล้วก็ mentor 9เนี่ยโค้ชดีมาก ๆ เพราะว่าต้องโค้ชถึง 2 คน 2 character เลย พูดถึง mentor นิดนึง mentor 9
ก็ mentor ผมเนี่ยครับเขาเป็นพี่ก้าวเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบ พยายามปล่อยให้ผมกับโทนี่ไหลไปตามความรู้สึกที่ตัวเองเข้าใจ ส่วนเขาก็ค่อยๆมาปรับแก้บางอย่าง ที่เขาคิดว่าเฮ้ยมันอาจจะมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็คือไม่มาคีบว่าพวกผมต้องทำยังไงครับ
ไม่ตีกรอบนะคะ
ครับผม
ใช่ไม่ตีกรอบ
ปล่อยให้มีความเป็นธรรมชาติ เพราะฉะนั้นท่านใดนะคะ อยากที่จะมาสนับสนุนทีมของน้องก้าวนะคะ เพิ่ม immunity นะคะ ก็สามารถที่จะโหวตให้บอสได้นะคะ โดยของบอสเนี่ยจะเป็นหน้าโกรธนะคะ เป็นหน้าโกรธย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ inbox Facebook Fanpage The Face Thailand ค่ะ
ผ่านไปแล้ว 1 ทีมนะครับ แต่แน่นอนยังเหลืออีก 2 ทีมนะครับ แต่จะเป็นยังไงเรามาดูในช่วงหน้าเลยนะครับ